นะขนาดเป็นนายทหารที่อยู่ในสนามรบมาทั้งชีวิตนะครับเขายังรู้สึกอย่างนั้น
พี่หมึกพี่หมึก
ซึ่งมันความรู้สึกก็เป็นอย่างนี้เพราะการยุบพรรคก้าวไกลประเด็นการเมืองข้อแรกเนี่ย ไม่สามารถที่จะฆ่าความคิดทางการเมืองได้
ค่ะ
และมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่และมันก็จะขยายตัวไปรวดเร็วและมันทำให้ไฟของการปฏิวัติประชาชาติเนี่ยขยายตัวลุกลามนะครับ
อืม
นี่ไม่ได้เขาก็ยังทำงานของเขาต่อไปไม่เห็นเลยครับเลือกตั้งสวพอเพิ่งประกาศผลนะ มีสวบางท่านประกาศเป็นสวสีส้มแล้ว
อ่า
นั่นหมายความมันซึมซ่านไปทั่วและมันไม่ได้อยู่ในเด็กเยาวชนแล้วนะครับแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
เมื่อวานเนี่ยผมเจอคนสนิทของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับพลโทพิรัตน์ ท่านบอกว่าถ้ายุบพรรคก้าวไกลเขาตั้งพรรคใหม่พี่จะไปสมัครเลยเพื่อประกาศให้เห็นว่าพี่ไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นดังถูกกล่าวหาเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้นั่นขนาดเป็นนายทหารที่อยู่ในสนามรบมาทั้งชีวิตนะครับเขายังรู้สึกอย่างนั้น
เออ พี่หมึกพี่หมึก
ซึ่งมันความรู้สึกก็เป็นอย่างนี้เพราะการยุบพรรคก้าวไกลประเด็นการเมืองข้อแรกเนี่ย ไม่สามารถที่จะฆ่าความคิดทางการเมืองได้
ค่ะ
และมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่และมันก็จะขยายตัวไปรวดเร็วและมันทำให้ไฟของการปฏิวัติประชาชาติเนี่ยขยายตัวลุกลามนะครับอันที่สองการยุบพรรคก้าวไกลมีผลทางการเมืองอย่างไร
อืม
พลเอกชวลิตได้พูดเมื่อวันที่ผมนำ หม่อมเจ้าจุลเจิมไปเยี่ยมท่านท่านเป็นญาติกันนะครับเป็นชนวังบูรพาด้วยกันเนี่ย พลเอกชวลิตบอกว่าความคิดเห็นใดๆที่จะยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นความคิดที่โง่บัดซบที่สุด
อื
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ม ค่ะ
ก็เพราะว่าการยุบพรรควันนี้พรรคก้าวไกลเนี่ย วันเวลานี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับและใครๆก็เห็นว่าวันนี้เป็นอย่างไร
อืม
และคู่ต่อสู้ที่จะคานอำนาจพรรคเพื่อไทยได้เนี่ยมีพรรคเดียวเท่านั้นคือพรรคก้าวไกลวันนี้ไม่เห็นเลยครับพรรคเก่าๆเนี่ยจะถูกดึงเข้าไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยเกือบหมดแล้ว
อืม
พรรคของคุณสุวัจน์เนี่ยคุณทักษิณก็บอกแล้วว่าจะต้องกลับบ้านเก่า
อ่า
นั่นก็หมายความว่าต้องมารวมกับพรรคเพื่อไทย
อ่า
อืม
วันนี้ก็มีข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐกำลังจะถูกสลาย
อ่
อืม
เพื่อล้มลุงป้อมเพื่อเอาพรรคมานี้มารวมกับพรรค
า เพื่อไทย
เพื่อไทย
ค่ะ
ขณะเดียวกันพรรคเก่าแก่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็มีข่าวว่ามีการประสานงานกันไว้แน่นหนาแล้ว
โอ
ขณะเดียวกั้นพรรคพลังพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็มีการติดต่อประสานงานนั่นหมายความพรรคร่วมด้านหนึ่งร่วมกันเนี่ยแต่อีกด้านหนึ่งก็มีการเจาะไข่แดงกันตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นก็มันเหมือนเหตุการณ์ที่พรรค ไทยรักไทยมีอำนาจเนี่ยเขาจะรวมทุกพรรคเข้ามาอยู่ในอำนาจอย่างไรความคิดนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าพรรคก้าวไกลอยู่เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคขัดขวางอยู่ ทันทีที่ยุบพรรคก้าวไกลนะครับก็จะเป็นการช่วยพรรคเพื่อไทยครั้งใหญ่ที่สุดให้มี ความเข้มแข็งมีความเติบใหญ่และไร้คู่ต่อสู้ในเวทีการเมือง เพราะกว่าที่จะพรรคก้าวไกลจะไปตั้งพรรคใหม่กว่าจะเลือกตั้งใหม่นี่นะครับก็ใช้เวลา
อืม อืม
ในเวลาที่ผ่านไปเนี่ยพรรคเพื่อไทยกวาดเรียบหมดทั้งประเทศแล้วก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ